สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดในถึงเรื่องการตั้งค่า Windows เอ้ย Windows 10 นะครับ การตั้งค่าเวลา Windows 10 นะครับก็ติดนิดนึงพูดตะกุตะกะไม่ได้อัดคลิปนานแล้วเนาะเออ ก็มาเจอกันในคลิปนี้ ก็มีน้องๆหลายคนนะครับ ถามมาตามนี้เลย เนี่ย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 ถามมาเนี่ยว่า เฮ้ยพี่ ผมจะเล่นเกมอ่ะ เอ้ย เล่นเกมนอกอ่ะ มันไม่ได้หรออะไรหรอเนี่ย ทำไมมันจำกัดอ่ะ คนไทยไม่มีสิทธิ์เล่นหรออะไรวะ เออ เราก็ อ่า เช่า พี วี เอ็น มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติดตรงที่ตั้งเวลาใช่ไหม โอเค วันนี้พี่มาสอนตั้งเวลานะครับ ใน Windows 10 นะครับ การตั้งเวลาก็ไม่ยากเลย ก็อันนี้คือดูเวลานี้ครับ ตีหนึ่งวันศุกร์วันที่ สิบสี่ ครับ ก็วันนี้วันอะไรวะ เออ วันนี้ก็วันศุกร์วะ มาดูเวลาปัจจุบันของไทย ขอรีแป๊บนึง กด เอฟ ห้า ก็ได้ครับ ตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มนะครับ วันศุกร์วันที่ สิบสี่ เหมือนกัน เวลาไทยเป็นบวกเจ็ดนะครับ ดูดูดูเห็นไหม แล้วดูเวลาจริงที่คอมผมตรงนี้ โอ้โห ยอมใจ อ่า โอเค เราจะมาตั้งค่าเวค่าเวลา Windows 10 นะครับ อ่า อันดับแรกก็มาที่ตรงเวลานี้ครับ เอาลูกศรมาชี้ตรงนี้ แล้วก็คลิกขวา ปุ๊บ ให้เลือกเอ้ยให้เลือก setting นะ ตรงที่ฟันเฟืองนี้นะครับ กดเข้าไปเลย โอเค หลายคนอาจจะเปิดมาเจอหน้านี้นะครับ แต่หลายคนก็อาจจะเปิดมาเจอหน้านี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าใครเปิดมาเจอหน้านี้ก็ให้กดที่รูปฟันเฟือง เอ้ย ฟันเฟืองนี้นะครับ อ่า คลิกเข้าไป แล้วเจอหน้านี้ครับ ก็จะหา เฮ้ย แล้วตั้งเวลาไหนวะพี่อะไรวะเนี่ย เออ ก็โอเค อ่า เอ้ย ไม่มีก็พิมพ์หานะครับ พิมพ์คำว่า time setting นะครับ หรือว่า T I M E อ่า ก็จะเจอ นี่ครับ time โอเค คลิกเข้าไป อ่า เราก็จะเห็นว่าเวลาปัจจุบันในเครื่องเรานะครับ ตีหนึ่งหกนาทีนะครับ แล้วก็ไอ้นี้ปิดการอัปเดตเวลาออโต้ครับ นี่ก็ปิดอัปเดตออโต้ครับ นี่ อันนี้เห็นไหม ผมอยู่เขตอะไรเนี่ย ลบสิบสองเนี่ย โอ้โห อยู่ทวีปอะไรก็ไม่รู้ อ่า ของไทยมันเป็นบวกเจ็ดนะครับ บวกเจ็ด Bangkok บวกเจ็ด โอเค เราก็ลงมาหาบวกเจ็ดนะครับ Bangkok Bangkok อ่า นี่ไง Bangkok บวกเจ็ด นี่ครับ เวลาไทยแลนด์ อันนี้ก็บวกเจ็ดนะครับ แต่ไม่ใช่ Bangkok นะครับ เนี่ย เนี่ย เราเป็นเมืองหลวงของเราคือ Bangkok นะครับ กรุงเทพนะครับ ก็คลิกเข้าไป โอเค เสร็จแล้วครับ เวลาเราก็ยังคงเป็นตีหนึ่งเหมือนเดิม ให้เราเปิด on ตรงนี้ครับ ไหมให้ปรับค่าเวลาให้เรา ปุ๊บ เปลี่ยนแล้วเนี่ย เป็นสองทุ่มเจ็ดนาทีเนี่ย โอเค ทีนี้ก็เปลี่ยนตามนะครับ แล้วก็กากบาททิ้งไปครับ แล้วก็มาดูเวลาในไทยปัจจุบันแล้วกัน อ่า โอเค ตรงไหม ลองดู ตรงไหมครับ ตรงไหม เนี่ย ตรงไหม อ่า โอเค ถ้าตรงแล้วก็เห็นไหม มันง่ายนิดเดียวใช่ป่ะ โอเค งั้น มันง่ายนิดเดียว ผมก็ขอจบคลิปการตั้งเวลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ น้องๆ